เฮ้ย อือหือ ตัวนี้ มีไหม
มันมีรูไหมอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งดูดูว่ามันมีรูป่ะ
น่าจะมีอ่ะดูท่าทาง
เออตรงข้างบนอ่ะใช่ อีกฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้รูอยู่ฝั่งนี้ รูอยู่ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งเออ
อ๋อมีอยู่น่าจะอยู่เนี่ย นี่
มีไหมมีไหม
ไม่เจอ อือหือ ไม่อยู่เลย มีมีวุ้นไผ่ด้วย
ไม่อยู่เลยเนาะ อยู่วุ้นไผ่ด้วย
แต่กินไม่ได้มันเสียแล้ว
ท่านผู้ชมเมื่อกี้เราเห็นด้วงสาคูนะตรงนี้นะ ว่า โอ้โหตัวใหญ่มากด้วงสาคูป่าครับ
นี่ วุ้นไผ่มาดูใกล้ๆเห็นไหม
วุ้นไผ่วุ้นไผ่
แต่กินไม่ได้แล้วนะครับตัวนี้
ทำไมครับ
มันเน่าแล้วมันเสียแล้วมี
อ๋ อ
มีด้วงมาก่อนถ้าไม่มีด้วงมาก่อนอ่ะกินได้
อือฮึ
เดี๋ยวเราดูต่อไป เนี่ย
น้ำเน่า
น้ำเน่าหมดเลย ต้นนี้ตายแน่นอน เจอวุ้นไผ่กินได้เดี๋ยวก่อน
อ่ะจริงดิ
จริงๆ วุ้น
ว้าว
ต้องล้างมีดก่อน
เช็ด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 แป๊บนึง
เช็ดเอานี้เช็ดละ เตรียมพร้อมกินครับอร่อย
โอ้
อือหือมือเหม็นนะ
กินยังไงกินยังไง
เดี๋ยวยำเดี๋ยวตัดไม้ไผ่ ไม้ไผ่
จะยำเอา
เออ
ว้าว
เดี๋ยวนะ อ่า
ใช้มือเลย
ไม่มีอันนั้นขน
ใช้มือเลย
มามามาใช้นี่แหละไม่ต้องอะไรเยอะ
อืมอืม อ่ะให้ให้ท่านผู้ชมดูชัดๆเลยนะ แล้วมัน
มา
โอ้โหท่านผู้ชม
อย่าพึ่งนะ อันนี้กินได้นะ วุ้นไผ่ตัวนี้นี่เห็นไหม
<laughs>
แฮ่ กินได้กินได้ มันเปื้อน นี่ นี่เลย นี่เลย
เก่ามาก